สะเทือนทั้งวงการกระบะรถไฟฟ้า GMC กลับมาพร้อมกับการเปิดตัวรถ EV คันแรกแต่ไม่ใช่แค่รถกระบะไฟฟ้าธรรมดา แต่มันคือการออกแบบใหม่ที่เน้นพลังงานไฟฟ้าและการใช้งานในทุกสภาพพื้นที่ โดยมาพร้อมกับมอเตอร์คู่ที่ให้กำลังถึง 600 แรงม้า และระยะทางการขับขี่ 300 ไมล์ต่อการชาร์จทีหนึ่งการออกแบบภายนอกของตัวรถ Hummer EV Pickup 2X ดีไซน์จะเน้นการออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและทันสมัย พร้อมกับล้อขนาด 22 นิ้ว ที่ทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นถนนหรือออฟโรดแต่ไฮไลท์เด็ดสุดยังมาพร้อมกับ Infinity Roof ซึ่งเป็นหลังคาที่สามารถถอดออกได้ทำให้ได้สัมผัสกับบรรยากาศที่แปลกใหม่ ยังไม่พอเท่านั้น ส่วนท้ายของกระบะมาพร้อมกับระบบ Multiple Tailgate ที่ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลายรูปแบบเพื่อความสะดวกในการขนของ ส่วนภายในของรถ Hummer EV 2X ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว จะเต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 13.4 นิ้ว และแผงหน้าปัดดิจิทัล 12.3 นิ้ว ที่ทำให้การใช้งานระบบและข้อมูลการขับขี่ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของ Hummer EV 2X ก็คือฟังก์ชันการขับขี่แบบออฟโรด โดยเฉพาะโหมด Catwalk ซึ่งเป็นระบบที่สามารถเลี้ยวล้อทั้ง 4 ในทิศทางเดียวกันได้ ระบบยังรับรอง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และยังมาพร้อมกับระบบ Super Cruise ซึ่งเป็นระบบช่วยการขับขี่อัตโนมัติ ที่สามารถขับขี่โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยได้ในบางเส้นทาง รถ Hummer EV Pickup 2X เป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานบนถนนหรือพื้นที่ที่ขรุขระ เพราะมันมีโหมดการขับขี่แบบออฟโรดแต่ยังคงความหรูหราและเทคโนโลยีที่ทันสมัย
Hummer EV Pickup 2X.